ค่ะเด็กๆคะสำหรับหน่วยแรกที่เราจะทำการเรียนกันนั้นนะคะก็เกี่ยวกับเพลงที่เราได้ร้องกันไปนั่นแหละค่ะคืออวัยวะต่างๆในร่างกายไหนเด็กๆลองตอบคุณครูสิคะว่าเด็กๆรู้จักอวัยวะอะไรบ้างในร่างกายคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คุณครูทราบค่ะว่าเด็กๆเนี่ยรู้ดีนะคะว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะอะไรบ้างใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้เด็กๆฟังเพื่อความเข้าใจมากขึ้น อวัยวะภายในร่างกายของเราเนี่ยเด็กๆคะเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆค่ะเด็กๆประเภทที่1เขาเรียกว่าอวัยวะภายนอกอวัยวะภายนอกก็คืออวัยวะที่เด็กๆสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เด็กๆอยู่ใกล้ผู้ปกครองไหมคะหันไปดูสิคะผู้ปกครองมีอวัยวะส่วนไหนบ้างเด็กๆสามารถมองเห็นอวัยวะส่วนไหนของผู้ปกครองบ้างคะ บางคนตอบว่าหนูมองเห็นปากของผู้ปกครองค่ะสำหรับบางคนบอกว่าหนูมองเห็นจมูกของผู้ปกครองค่ะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆคะอันนี้คืออวัยวะทั้งสิ้นเลยนะคะในร่างกายของเราและ ประเภทที่2คืออวัยวะภายในค่ะเด็กๆคะแต่ว่าคุณครูขออุบไว้ก่อนนะคะสำหรับอวัยวะภายในเพราะว่าอวัยวะภายในเนี่ยเราจะนำไปเรียนกันใน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงอวัยวะภายนอกกันก่อนดีไหมคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าอวัยวะภายนอกนั่นเนี่ยก็คืออวัยวะที่เด็กๆสามารถมองเห็นได้ มีอะไรบ้างคะ เริ่มจากข้างบนก่อนเลยนะคะเด็กๆสามารถมองเห็น ผมใช่ไหมคะ ผมของนักเรียนเนี่ยผมเนี่ยมีหน้าที่อะไรคะ เด็กๆทราบไหม ผมเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะเป็นเส้นๆใช่ไหมคะบางคนก็เป็นสีน้ำตาลบางคนก็จะเป็นสีดำแต่ถ้าเป็นโซนยุโรปนะคะบางคนก็จะเป็นสีบลอนด์สีทองนะคะแต่มันก็แล้วแต่ เชื้อชาติแตกต่างกันไปของสีผมนะคะแต่ว่า หน้าที่ของผมนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกันค่ะเด็กๆคะคือช่วยปกป้องหนังศีรษะไม่ให้ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักนะคะแล้วก็ไม่ให้ได้รับความร้อนหรือเย็นจนเกินไปค่ะเด็กๆคะ